สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมสำหรับ EP นี้มาแล้วหวยซองนะครับหนุ่มตาคลีหลังจากงวดที่ผ่านมา3ตัวแตก489นะครับแตกมา3ตัวรวมถึงหวยซองที่น่าสนใจ อีกหลาย เรื่องราวนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับหลังจากงวดที่ผ่านมานะครับ ชุดใบที่1ของหนุ่มตาคลีนะครับ ก็ถือว่ามาตรง3ตัวนะครับ อาจจะไม่ใช่3ตัวตรงแต่ก็ถือว่าแตก3ตัวนะครับก็มี489นะครับในชุด รองนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อตามกันต่อนะครับสำหรับงวดประจำวันที่16มีนาคมปี2568นะครับ ก็มาแล้วนะครับใบที่1นะครับงวดนี้วิ่งรูด8นะครับ วิ่งรูด8 8จะยังอยู่หรือเปล่ามาลุ้นนะครับก็มี289เป็นเม็ดเดียวนะครับ289เป็นเม็ดเดียวก็ไปกับ6กับนะครับ แล้วก็มีชุดเบิ้ล882 883 885 887นะครับ ชุดรองนะครับจับตาชุดรองนะครับก็เข้าบ่อยนะชุดรองนะครับมี486มี698มี983นะครับสำหรับงวดนี้ นะถ้าถามใจนี่983ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับ มาต่อกันที่ พี่ควายคนโก้นะครับ เลขหางเดียว นะครับงวด16กุมภาพันธ์เข้าตรง50งวดมีนา1มีนาก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ ก็เสียดายนะครับเกือบจะมา2ตัวบนตรงๆนะ93แต่ก็เข้าเลขวิ่ง9นะครับ สำหรับ16มีนาคมนะครับพี่ควายคนโก้ปล่อยบนล่างเม็ดเดียว นะครับปล่อยบนล่างเม็ดเดียวนะครับก็คือ62เม็ดเดียวนะครับ วิ่งรูด6นะครับก็มาดูกันว่าจะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับสำหรับพี่ควายคนโก้นะครับ มาต่อกันที่ @K แล้วแต่ดวงนะครับ @K แล้วแต่ดวงนะครับก็เข้ามา2งวดติดนะครับ16กุมภาเข้า2ตัวล่าง50นะครับ งวดล่าสุด1มีนาเข้าตัวกลับนะครับ49บน นะครับ49บนนะก็เสียดาย ตัวล่างนะไม่มี54นะครับแต่ว่า ก็จัดตัวเด่น8กับ5มานะครับ นะอ้าวงวดนี้มาแล้วนะครับสำหรับ 16 มีนาคมนะครับจัด 53 เป็นตัวเด่นนะครับมี2กับ7เป็นตัวรองนะครับ ขออภัยนะครับ ตัวเด่นเลขวิ่งนะครับ2กับ7นะครับเม็ดเดียว53แล้วก็มีชุดที่จับคู่ไว้ให้นะครับก็จะมี40 50 39 59 84 55 44 64นะครับ @K แล้วแต่ดวงนะครับอันนี้ก็ เป็นหวยซองที่นำมาฝากกันนะครับ แอดนานานะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับสำหรับ54หลุดนะครับแต่ว่าได้94บนนะครับ ให้ล่างขึ้นบนนะครับก็2งวดติด3งวดติดนะครับที่ให้ล่างขึ้นบนนะครับ มาดูกันสำหรับ16มีนาคมนะครับดับขาดล่าง9นะครับงวดที่แล้วดับขาด5ไม่ขาดนะครับ ไม่หลุดนะฮะมาเต็มเต็ม5นะครับ อ่ะงวดนี้นะครับ ถ้าชอบ7ก็จะมี78 79 70 71 72ถ้าชอบ6ก็จะเป็น68 69 60 61 62ถ้าชอบ5ก็จะเป็น58 59 50 51 52ถ้าชอบ4ก็จะเป็น48 49 40 41 42ถ้าชอบ3ก็จะเป็น38 39 30 31 32นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากใบเต็มแอดนานานะครับ ต่อกันที่มังกรเมรัยนะครับงวดที่ผ่านมา94เข้าตรงๆสำหรับ2ตัวบนเข้าชุดเด่นด้วยนะครับ นะชุดเด่นก็คือวงกลมไว้ให้นะครับสำหรับ94มาตามกันต่อสำหรับ16มีนาคมนะครับสำหรับมังกรเมรัยนะครับ ในรูปแบบเขียนมือนะครับก็จะมี32 35 38 42 45 48 52 55 58 62 65 68นะครับตัวเด่นชุดเด่น4หางด้วยกันก็คือ42 48 62 68นะครับ นะ ก็เป็นแนวทางจากมังกรเมรัยนะครับ16มีนาคม2568นะครับ มาดูกันที่ศรีสะเกษกันเองนะครับหลังจาก16กุมภาเข้า77ตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับสำหรับศรีสะเกษกันเองนะครับ ก็ไม่สอบไม่ผ่านนะครับสอบไม่ผ่านทั้งบนทั้งล่างนะครับอ้าวก็ตามกันต่อนะครับ งวดนี้จะกลับมาปังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ฝากชุดเด่นบนล่างมาก่อนนะครับก็คือ19 10 13 90 93 03นะครับ ก็ฝากเป็นแนวทางมาให้ในต้นงวดก่อนนะครับสำหรับศรีสะเกษกันเองนะครับ เลข6คู่นะครับ19 10 13 90 93แล้วก็03นะครับ มาดูกันที่แอดเอื้อลานะครับแอดเอื้อลามาแล้วนะครับวิ่งบน8มี86เม็ดเดียวนะครับแล้วก็3ตัวเป็น286 386 586ส่วนล่างวิ่ง5นะครับก็จะมี50 52แล้วก็56นะครับ แนวทางจากแอดเอลานะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับสอบไม่ผ่านนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ มาดูกันที่ปักหลัก10ล่างนะครับ งวด ล่าสุดเนี่ยได้บนเต็มๆเหมือนกันนะครับ4994นะครับแล้วก็ปักหลัก10ล่างวิ่งล่าง4ถือว่าเข้านะครับนี่ ในงวดที่ผ่านมานะครับก็ สอบผ่านนะครับสอบผ่านมาหลายงวดติดเหมือนกันนะครับงวดก่อน5งวดที่ผ่านมา0แล้วก็งวดล่าสุด4นะครับ มาดู16มีนาคมนะครับมาดู16มีนาคมปักหลัก10ล่างวางตัวเลขที่150นะครับ150นะครับก็มาดูว่าจะมา2ตัวบนเหมือนงวดที่แล้วไหมหรือว่าจะมา ล่างเต็มๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะเข้าตัวเดียวนะ ก็ลองเลือกดูนะครับมี1มี5มี0นะครับ นะเดี๋ยวจริงๆต้องรอเทียบกับยาโมออกศึกอีกใบหนึ่งนะงวดที่แล้วเชฟก็จับ94ให้ตรงๆนะครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีทุกท่านครับ